วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แปดโมงสิบหกนาที แปดโมงเช้าสิบหกนาทีนะครับ น้องหมิวก็มานอนนะครับ พอน้องหมิวมานอนปุ๊บ น้องบีก็มาเลียหัวให้ น้องบีสีดำนะครับ น้องบีสีดำมาเลียหัวให้น้องหมิวสีส้มนะครับ น้องหมิวสีส้มเดินมาแล้วก็มานอน น้องบีแมวสีดำ น้อง น้องหมิวนะครับ แมวหมิวส้มนะครับ น้องแมวหมิวส้มมานอน แล้วน้องแมวบีสีดำนะครับ ก็เลียให้ จากนั้นน้องหมิวก็เลียให้ น้องหมิวสีส้มเลียให้ แล้วก็น้องบีสีดำก็เลียให้ แล้วสักแป๊บหนึ่งเขาก็จะเริ่มเล่นกันแบบนี้นะครับ เขาก็จะมันเขี้ยวนะครับ น้องบีโดนพี่หมิวมันเขี้ยวแล้ว โดนพี่หมิวมันเขี้ยว นี่นี่ไหมนี่ไหมไม่เลียให้หนูเลียแขนน้องบีบีบีโอเคนะครับ อันนี้เราก็จะ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบายไปแล้วนะครับ เพื่อนๆ